สำหรับท่านที่มีพื้นที่ส่วนหนึ่งส่วนใดของบ้านที่ได้รับแสงร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายหรือแม้กระทั่งได้รับแสงแดดเช้าอ่อนๆแล้วก็มีคุณภาพของแสงดีหรือรวมไปถึงเป็นแดดบ่ายแต่เป็นแดดที่ไม่แรงมากนัก แล้วก็ปรารถนาที่จะมีต้นไม้ใบใหญ่ใบโตและที่สำคัญก็คือมีรูปทรงของใบเป็นเอกลักษณ์มากๆมีความยาวเป็นพิเศษกว่าต้นไม้ในสกุล Alocasia ด้วยกัน เจ้าต้นที่ว่านี้ก็คือเจ้าพญาจงอางหรือบางครั้งเราก็เรียกว่า จงอางหรือบอนจงอาง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากสันฐานที่สำคัญที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เลยครับก็คือรูปใบที่ยาวเป็นพิเศษเป็นหน้ายาวแต่แคบแล้วก็หูใบยาวมากๆเลยครับถ้าหากท่านครอบครองเจ้าบอนพญาจงอางอยู่หรือกำลังจะสนใจที่จะนำเจ้าบอนพญาจงอางมาปลูกอยู่นั้นดูคลิปรายละเอียดเกี่ยวกับอุปนิสัยของเจ้าบอนพญาจงอางกับ Muuyehn Studio ตอนนี้ครับ เช่นเคยครับ Muuyehn Studio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับบอนพญาจงอางหรือว่านพญาจงอางเจ้าบอนพญาจงอางนั้นเขาเป็นต้นไม้ที่มีเอกลักษณ์พิเศษก็คือจากรูปของหน้าใบที่มีความยาวกว่าบอนในสกุล Alocasia ด้วยกันทำให้นักพฤกษศาสตร์ตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาไว้ว่า Alocasia longiloba สำหรับชื่อสกุล Alocasia นั้นก็มีความหมายว่าไม่ใช่ Colocasia ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าถึงแม้ว่าตัวเขาเองนั้นจะมีรูปร่างของใบแล้วก็สันฐานต่างๆอาจจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับต้นไม้ในสกุล Colocasia แต่ถ้าเมื่อพิจารณาในรายละเอียดต่างๆแล้วก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรและนำมาซึ่งความต้องการปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาที่แตกต่างกันนั่นเองสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ longiloba ก็มาจากคำในภาษาละตินอยู่สองคำก็คือคำว่า longus ซึ่งแปลว่ายาวและอีกคำหนึ่งก็คือ lobus ซึ่งแปลว่าส่วนในที่นี้ก็หมายความตรงไปที่ส่วนของใบครับว่ามีลักษณะยาวตัวสันฐานใบโดยรวมของเขาก็ยังคงเป็นใบแบบหูช้างหรือ elephant ears อย่างที่ฝรั่งมังค่าเรียกกันนะครับโดยที่ตัวใบที่มีขนาดใหญ่นั้นเนี่ยจะมีลักษณะแคบเข้ามาหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวหูใบของเขาคือในส่วนของก้านใบที่แทงเข้ามาหาตัวผิวใบนั้นเนี่ยตัวหูใบที่เว้าสูงขึ้นไปเป็นพิเศษต่อมาเป็นสันฐานของต้นของเขา ส่วนที่เราเห็นยกขึ้นมาเหนือผิวดินนี้คือส่วนลำต้นนี้ก็เก็บสะสมอาหารแล้วก็ทำหน้าที่ผลิตส่วนขยายพันธุ์อยู่สองส่วนก็คืออย่างแรกที่เราเรียกว่าไข่หรือเป็น tuber ชนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็สามารถจะเก็บไข่นั่นแหละมาเพาะขยายพันธุ์ต่อไปได้แล้วนอกจากนี้พอมีลำต้นที่ทำหน้าที่เก็บสะสมอาหารเขาก็จะแตกหน่อออกมาบริเวณด้านข้างกันซึ่งในวันนี้เราก็จะไปขยายพันธุ์จากเจ้าหน่อนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วส่วนตัวใบที่เราเห็นโผล่พ้นขึ้นมาที่เราเรียกว่าลำต้นนั้นก็คือตัวก้านใบแล้วก็ตัวใบที่ยกพ้นขึ้นมาเหนือพื้นดินโดยลักษณะของใบที่เราเห็นอยู่นั้นก็จะมีลักษณะเป็นกาบแล้วก็เรียงตัวกันแน่นเลยอยู่บริเวณผิวดินนะครับแล้วก็จะยกหรือชูส่วนของใบขึ้นมาแต่ความพิเศษของเจ้า พญาจงอางเขามีความพิเศษเล็กน้อยสำหรับตัวก้านใบก็คือนอกจากเราจะเห็นตัวส่วนก้านใบที่มีสีเขียวแล้วเราจะเห็นเส้นสีน้ำตาลที่พาดผ่านไปตามก้านใบด้วยพาดไปตามแนวขวางถ้าหากใครเคยเห็นเจ้างูจงอางเราก็จะทราบว่าตัวลายที่ปรากฏบนลำตัวงูจงอางนั้นก็มีลวดลายตามแนวขวางเช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้จึงเป็นอีกหนึ่งส่วนที่นำมาตั้งชื่อเจ้าว่านชนิดนี้หรือบอนชนิดนี้ว่าพญาจงอางนั่นเองและอีกส่วนหนึ่งที่นำมาสู่ชื่อของการตั้งชื่อว่าเป็นพญาจงอางเพราะว่าเจ้าหน้าแหลมๆแบบนี้แหละครับก็ทำให้ละไม้คล้ายคลึงกับหน้าของเจ้างูจงอางก็จึงทำให้เราได้เรียกชื่อถึงแม้ว่าจะดูน่ากลัวว่าเป็นงูจงอางชนิดหนึ่งนะครับแต่โดยที่แท้ที่จริงแล้วเจ้าบอนพญาจงอางนั้นเป็นต้นไม้ที่น่าเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงง่ายมากๆเพราะว่ารูปใบเขายาวแคบแล้วก็ปลายใบแหลมที่สำคัญก็คือหูใบที่ยกเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปจากบอนในสกุล Alocasia ต่างๆก็จึงทำให้ลักษณะพิเศษนี้ไม่เหมือนใครในสกุล Alocasia เลยครับนอกจากนี้แล้วการให้ดอกของเจ้าบอนพญาจงอางก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีการทยอยให้ดอกอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีโอกาสที่จะติดเมล็ดด้วยนะครับถึงแม้ว่าตัวช่อดอกของเขาจะเป็นช่อดอกแบบสปาดิกซึ่งจะมีการหุ้มกระเปาะของตัวเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียให้บานในช่วงระยะเวลาแตกต่างกันอย่างไรก็ตามเจ้าบอนอย่างพญาจงอางก็สามารถผสมตัวเองติดแล้วก็ได้เมล็ดมาเป็นส่วนขยายพันธุ์นอกจากส่วนขยายพันธุ์ที่มือเย็นว่าไปก็คือเป็นไข่หรือ tuber แล้วก็รวมไปถึงหน่อใหม่ที่ปรากฏขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับความใหญ่โตของเจ้าบอนพญาจงอางหรือว่านพญาจงอางนั้นอาจจะเห็นว่าตัวเขาเองมีรูปใบที่ใหญ่โตแต่ว่าจะมีความสูงของทรงพุ่มน้อยกว่าเจ้าบอนกระดาษเขียวพอสมควรเลยนะครับเราอาจจะเห็นความสูงเขาได้ตั้งแต่หนึ่งเมตรเป็นต้นไป แล้วในธรรมชาติอาจจะเห็นความสูงใหญ่โตก็ได้สองเมตรหรือสองเมตรนิดๆก็เป็นไปได้ครับแต่ถ้าเรื่องความใหญ่โตจริงๆแล้วถ้าเจอกันในธรรมชาติบอนกระดาษเขียวใหญ่กว่าเยอะครับในวันนี้มือเย็นสตูดิโอจะชวนทุกท่านไป
Okay.
ขยายพันธุ์เจ้าบอนพญาจงอางด้วยการแบ่งแยกหน่อหรือแบ่งแยกกอของเขาออกมานะครับเริ่มต้นเราก็หาเสียมคมๆหรือช้อนปลูกคมๆนะครับไว้แล้วก็จากนั้นก็รื้อตัวผิวกระถางของเขาแล้วก็เล็งแนวแล้วก็ขุดเอาต้นอ่อนนั้นน่ะให้ติดมากับพร้อมรากด้วยดังภาพที่ทุกท่านเห็นนะครับว่าจากต้นนี้ก็ควรจะมีใบจริงสัก สองถึงสาม ใบก่อนแล้วค่อยนำมาย้ายหรือขยายพันธุ์กันนะครับที่จะสนับสนุนให้เกิดการเจริญเติบโตของเจ้าบอนพญาจงอางนั้นก็ควรจะมีคุณสมบัติหนึ่งก็คือระบายน้ำดีแล้วอย่างที่สองก็คือเก็บรักษาความชื้นได้ดีแล้วก็รวมไปถึงการมีอินทรีย์วัตถุสูงๆเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของบอนพญาจงอางเลยครับเพราะฉะนั้นอาจจะใช้วัสดุปลูกสองรูปแบบก็ได้อย่างแรกก็คือหากท่านประสงค์จะปลูกลงไปในดินโดยตรงหรือการปลูกโดยใช้ดินก็ใช้ดินปลูกหนึ่งส่วนผสมกับอินทรีย์วัตถุอีกสักหนึ่งส่วนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแบบนี้ได้เลยแล้วก็ผสมวัสดุชิ้นใหญ่ๆอย่างกาบมะพร้าวสับแล้วก็รวมไปถึงเปลือกถั่วลิสงแห้งผสมคลุกเคล้าเข้าไปด้วยกันสักอีกหนึ่งส่วนแบบนี้ก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยหรือจะมาเป็นแบบที่สองก็คือไม่ใช้ดินเลยก็ใช้กาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้วเพื่อให้ตัวน้ำเนี่ยซึมเข้าไปในตัววัสดุอย่างกาบมะพร้าวสับให้มีความชื้นรักษาความชื้นไว้ได้ใช้กาบมะพร้าวสับแบบนี้หนึ่งส่วนแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสักหนึ่งส่วนแบบนี้ก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยนะครับแต่ในวันนี้สิ่งที่เราจะใช้กันก็คือเราจะใช้แบบที่สองสำหรับการขยายพันธุ์เจ้าบอนพญาจงอางในช่วงแรกนะครับเราก็นำเจ้าต้นที่เราขุดขึ้นมานั้นปลูกลงไปในกระถางแล้วถ้าเป็นไปได้เติมเจ้าปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสาม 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 ให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อสนับสนุนการเจริญเติบโตในช่วงแรกให้เขาแตกหน่อแล้วก็แตกรากได้ดีขึ้นนั่นเองสำหรับเรื่องของการดูแลรักษาก็เริ่มต้นจากการนำเขาไปวางในตำแหน่งที่เหมาะสมอย่างที่มือเย็นโปรยไว้ในตอนแรกนะครับว่าถ้าหากเราปลูกเลี้ยงพญาจงอางเนี่ยในพื้นที่รับแสงแดดเช้าอ่อนๆแล้วก็ในพ้นจากประมาณสักเก้าโมงไปก็ได้รับแสงโดยอ้อม ซึ่งเป็นแสงโดยอ้อมที่เป็นแสงร่มรำไรที่มีแสงจ้าฟุ้งกระจายในทั่วบริเวณนั้นเจ้าพญาจงอางจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ให้ใบใหญ่โตเลยพยายามหลีกเลี่ยงการได้รับแสงแดดแรงโดยตรงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้รับแสงแดดแรงเป็นระยะเวลานานหรือตลอดทั้งวันอันนี้ไม่ควรเลยนะครับจะมีอาการต่างๆนานาที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ sunburn หรือใบไหม้จากการโดนแสงแดดแรงนั่นเองนอกจากนี้แล้วเรื่องการรดน้ำนะครับเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบความชื้นแต่ไม่ชื้นแฉะด้วยเหตุนี้ก็ต้องไปเริ่มพิจารณาตั้งแต่ตัววัสดุปลูกก็ควรจะต้องเก็บรักษาความชื้นได้ดีแล้วก็ระบายน้ำดีอย่างที่มือเย็นว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นในการรดน้ำถ้าหากวัสดุปลูกเราเก็บรักษาความชื้นได้ดีก็ทำได้สองแบบอย่างแรกก็คือรดน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งทำอย่างนี้ทุกวันเลยครับหรือเราอาจจะรดครั้งหนึ่งมากหน่อยแล้วก็สังเกตวัสดุผิววัสดุปลูกเขาถ้าเริ่มหมาดๆลงแบบนี้เราก็ค่อยรดน้ำเติมไปอาจจะเป็นสองวันสามวันก็ได้แต่ต้องแน่ใจว่าวัสดุปลูกก่อนหน้านี้รักษาความชื้นได้ดีนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของการให้ปุ๋ย เป็นต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบโดยเฉพาะใบใหญ่โตเลยนะครับเป็นธรรมชาติอยู่เองที่ต้นไม้ที่มีการเจริญเติบโตเรื่องของใบแล้วก็ลำต้นมากๆแบบนี้จะมีการใช้ธาตุอาหารหลักที่อยู่ในดินไปเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเราก็เติมธาตุอาหารหลักอย่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมลงไปได้สองแบบอย่างแรกก็คือเราปลูกอยู่ในกระถางและอยู่ในบ้านเรือนของเราแล้วอยู่ใกล้ตัวไม่อยากได้กลิ่นของปุ๋ยคอกนะครับเราก็ใช้ปุ๋ยละลายช้าสูตร สิบสาม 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 โรยลงไปให้กับเขานะครับไม่ต้องไปเขียมนะครับเพราะว่าเจ้าตัวปุ๋ยละลายช้าเหล่านั้นจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารอย่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมออกมาสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้า บอนพญาจงอางของเราหรือเราอาจจะใส่ปุ๋ยคอกก็ได้โดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยละลายช้าเลยก็ได้นะครับมีผลดีซะอีกครับก็คือหนึ่งจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาเป็นประโยชน์แล้วอย่างที่สองก็คือจะทำให้ตัวโครงสร้างของดินดีในระยะยาวแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของเจ้าบอนพญาจงอางด้วยนั่นเองนะครับต่อมาเรื่องโรคและแมลงนะครับมีข้อกวนจิตกวนใจต่อเราในฐานะผู้เลี้ยงอยู่สองเรื่องครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของโรคครับมักจะถูกเข้าโจมตีด้วย เชื้อราครับที่ทำให้เกิดโรคอาการใบจุดใบไหม้ต่างๆที่เกิดขึ้นตัวบริเวณผิวใบ ซึ่งอาจจะลุกลามแล้วก็ทำให้ตายไปในที่สุดนะครับด้วยเหตุนี้มีวิธีการจัดการอยู่สองอย่างและแนะนำให้ทำเลยก็คือหนึ่งเจอปุ๊บและมีปริมาณใบเยอะแล้วตัดออกครับแล้วก็นำไปเผาทิ้งทำลายแบบนี้จะทำให้เชื้อรานั้นไม่ระบาดแล้วก็ไปลุกลามต้นไม้อื่นๆของเราที่อยู่ในสวนอย่างที่สองให้ใช้ไตรซานผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆถ้ามีอาการระบาดมากนะครับครั้งเดียวก็อาจจะกำจัดได้ไม่หมดก็แนะนำว่าอาจจะทำอย่างนี้สักสองครั้งห่างกันประมาณสัก สามถึงห้า วันในกรณีที่ระบาดนะครับแต่ถ้าเราไม่พบเห็นการระบาดเพิ่มเติมอาจจะสักเจ็ดวันหลังจากใช้ครั้งแรกไปแล้วเราก็ฉีดตำรับต่อมาในครั้งที่สองห่างกันเจ็ดวันนั่นเองทำแบบนี้ไตรซานจะไปจัดการกับเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคใบจุดใบไหม้แล้วก็ทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงขึ้นด้วยนั่นเองหากหลายท่านเพิ่งมาเจอมือคลิปของมือเย็นในคลิปนี้นะครับแล้วก็ยังไม่รู้จักเจ้าไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาดีนักมือเย็นแนะนำว่าให้ดูคลิปไตรซาน หรือไตรโคเดอร์มาของมือเย็นก่อนนะครับแล้วจะได้รู้จักสรรพคุณของเจ้าไตรโคเดอร์มาได้ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนอกจากนี้แล้วเจ้าบอนพญาจงอางเป็นต้นไม้ที่โปรดปรานมากๆเลยของแมลงปากกัดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทากไม่ว่าจะเป็นหอยเจดีไม่ว่าจะเป็นหอยเชอรี่และก็รวมไปถึงหนอนด้วยครับจากที่ทุกท่านเห็นมือเย็นปล่อยไว้เนี่ยนะครับก็จะมีใบที่ถูกกัดกินเป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าก็ปล่อยให้เขากินบ้างแต่ถ้าท่านคำนึงถึงความสวยงามอยากจะให้เห็นใบที่เนียนเรียบสวยกริบเลยก็แนะนำว่าควรจะต้องจัดการเขานะครับถ้าเจอตัวใหญ่จับออกได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าไม่ไหวจริงๆถ้าเป็นเจ้าแมลงปากกัดอย่างหนอนก็แนะนำให้ใช้ชีวภัณฑ์อย่างไลนิ่งของแอปพลายเคมนะครับในการฉีดพ่นเข้าไป เพียงครั้งสองครั้งก็เอาอยู่แล้ว นอกจากนี้ถ้าเป็นทากหอยทากเราเจอปริมาณเยอะๆก็แนะนำให้ใช้ไลซินัสนะครับผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเช่นเดียวกัน ก็จะทำให้เจ้าทากหอยทากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหอยเจดีย์เหล่านั้น สู่ขิตไปได้เลยนะครับ บอนพญาจงอางเป็นบอนที่มีรูปทรงของใบที่สวยงามแตกต่างไปจากบอนในสกุล Alocasia ต่างๆนะครับด้วยความที่เขามีใบยาวแคบแบบนี้แล้วก็หูใบยกสูงมากๆเลยหากท่านกำลังสนใจอยู่อย่าลืมไปซื้อมาปลูกกันนะครับมือเย็นเชิญชวนให้ท่านที่ชื่นชอบไม้ใบเขียวแล้วก็ไม้ใบยาวแบบนี้ไปหามาปลูกกันนะครับแล้วถ้าได้ผลเป็นอย่างไรนำมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะครับถ้าหากท่านมีอยู่แล้วก็ลองปลูกเขาในฐานะของไม้ประดับตกแต่งสวนที่มีพื้นที่สวนในร่มได้รับแสงแดดอ่อนๆแสงแดดแบบร่มรำไรแล้วก็มีแสงจ้าฟุ้งกระจายหรือรวมไปถึงการปลูกเป็นไม้กระถางปลูกประดับไว้ในชายคาบ้านเรือนที่ได้รับแสงแดดอ่อนๆก็เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ได้มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด
Okay.
subscribe ติดตามมือเย็นไว้แต่ถ้านอกจากนี้ถ้าหากท่านกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็ก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยและรวมไปถึงท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่ชอบปลูกเลี้ยงต้นไม้ด้วยกันก็กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับรวมไปถึงท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคและแมลงในการเข้ามาทำลายต้นไม้ของเราและตัวเราเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศต่อเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราที่เข้ามาใช้สวนด้วยแล้วก็เชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยมีชีวภัณฑ์ทั้งกำจัดโรคและกำจัดแมลงให้เลือกใช้ได้อย่างได้ผลแล้วก็ปลอดภัยต่อระบบนิเวศต่อเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราที่เข้ามาใช้สวนนะครับสามารถสั่งซื้อได้จากทางแอปพลายเคมโดยตรงเลยไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage หรือแม้กระทั่งช่องทาง ไลน์ ก็สามารถจะสั่งซื้อได้โดยตรงนะครับหรือรวมถึงหากท่านสะดวกผ่านช่องทางออนไลน์อย่าง Shopee Lazada ก็มีขายด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือร้านค้าใกล้บ้านก็มีจำหน่ายด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทยแล้วก็บอนพญาจงอางที่โดนกัดกินโดยเจ้าทากหอยทากแล้วขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ พญาจงอางเป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เองนะครับไล่มาตั้งแต่ทางด้านจีนตอนใต้ตั้งแต่ยูนานทางด้านมณฑลกวางตุ้งแล้วก็ไล่มาถึงเอเชียอาคเนย์ของเราไทยเวียดนามกัมพูชาลาวแล้วก็ไปจรดมาเลเซียรวมไปถึงประเทศในหมู่เกาะอย่างอินโดนีเซียแล้วก็พื้นที่ในเกาะบอร์เนียวด้วยเช่นกันนะครับไม่แปลกใจเลยครับเพราะว่าเขาคุ้นชินกับอากาศแบบร้อนชื้นในบ้านเราเติบโตได้ดีมากมือใหม่ก็ปลูกเลี้ยงได้นะครับ